สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบอนนะคะที่ปลูกไว้นะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ปลูกไว้ตกแต่งบ้านแล้วก็เอาไว้ขายด้วยนะคะ มีบอนหลายชนิดมากเลยค่ะ วิธีการปลูกก็ง่ายมากเลยนะคะ มาดูบอนตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นบอนบอนที่ชื่อว่าวัวแดงนะคะ ก็จะเป็นสีออกชมพูเข้มๆนะคะ อันนี้ก็ราชินีแห่งใบไม้นะคะ ก็จะเป็นลายสีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอก อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะทุกคน นี่นะคะมีเยอะนะคะแบบนี้ แล้วก็มีบอนต้นเล็กๆนะคะที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็ชื่อว่ากวนอิมนะคะ เป็นบอนสีขาวๆนะคะ ข้างนอกตัดด้วยสีเขียวเข้มนะคะ นี่ก็ไม่ใช่บอนนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้นะคะ ที่เวลาออกดอกมาแล้วมันจะเป็นแท่งยาวๆสีแดงๆเอื้องหมายนานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มีต้นหลายแบบเลยนะคะ อันนี้เศรษฐีเรือนในค่ะ ก็มีกระบองเพชรด้วยนะคะ อันนี้ชื่อว่ากวนอูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกวนอู มีกระบองเพชรด้วย อันนี้ชื่อว่าเสน่ห์จันทร์นะคะ ไฟสีเขียว อันนี้ก็คือกวนอูอีกนะคะ เป็นสีแดงเข้มๆ สวยมากค่ะ อันนี้ก็กวนอูนะคะ กวนอูมีเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกเอิ่มแก้วกาญจนานะคะ แก้วกาญจนาอันนี้ก็กวนอู กวนอูมีเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้ก็ชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้ก็กวนอู อันนี้เขาเรียกว่า พระขุนแผนนะคะ เป็นใบเข้มๆลายเป็นเส้นๆขาวๆนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็ว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอันนี้ก็คือคือเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้ก็กวนอู เสน่ห์จันทร์สีเขียว อันนี้ก็คือดอกกล้วยไม้นะคะ จะปลูกไว้ด้านบนนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นกวนอู แล้วก็แก้วกาญจนานะคะ
หกลง
ก็จะ เป็น แบบมีหลายๆอันนะคะ นี่ชื่อว่านกน้อยหรือเปล่า นกน้อย เหมือนผีเสื้อเลยนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงเข้มด้วย นี่นะก็จะเป็นบอนที่ มีมากเลยนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ก็จะ ทำง่ายๆเลยค่ะ วิธีการปลูกบอนสีนะคะ เราก็จะเตรียมดิน ผสมกับใบมะขามนะคะ แล้วก็กากมะพร้าวสองส่วน ขี้วัวนะคะ หรือว่าเป็นเอ่ออันนี้เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน เปลือกไข่ไก่ประมาณสิบฟองค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ แค่นี้เราก็สามารถ ปลูกบอนให้สวยงามได้ค่ะ ทำง่ายๆไว้ ตกแต่งที่บ้านนะคะ ประดับไว้ อันนี้ก็คือปลูกมานานแล้วนะคะ ฮกหลง แก้วกาญจนาแล้วก็ วัวแดง อันนี้คือมีเยอะมากเลยนะคะ ปลูกไว้แบบ ยี่สิบสามสิบกระถางแล้วนะคะ คือมีบอนเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ใช่เฉพาะบอนนะคะ ก็มีต้นไม้อีกนะคะ อันนี้ก็ชื่อว่า น่าจะเป็น เงินไหลมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนดอกสีแดง สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นโป๊ยเซียน เงินไหลมานะคะ แต่ว่าเป็นสีเข้มกว่านะคะ ก็มีชวนชมด้วยนะคะ เป็นสีชมพูเข้มๆ ออกแดงๆนะคะ ชวนชม ต้นชวนชม อันนี้คือปลูกไว้นานมากเลยนะคะ ก็คือสวยมากเลยนะคะ วิธีการปลูกก็ ง่ายมากๆค่ะ อันหน้าบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อว่าเสน่ห์จันทร์นะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์สองด้านเลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ